แซ่บ เลิศ หวาน ปูยังมาหวานเดี๋ยวปูยักษ์ ปูอะไรทำไมหวานจังก็ปูยักษ์ไงจ๊ะ กินด้วยกันนะ น้ำนะ โอ้เลือดสมัยแต่เลย ปูสดนี่ ข่อยนอกน้ำแข็งไง นอกน้ำแข็งบัดนี้เวลา เอามาอันนี้ไหมเอามาหนึ่งไหม ขามันจังบ่หลุดบ่ขามันหลุดได้เป็นตูเลยเห็นบ่เห็นบ่ พูดนะบ่ ขามันบ่หลุดเด้นอกน้ำแข็ง นะ เลือดสแมนแตน เลือดคักเลือดเนี่ย นางกินเบิดมือข่อย เลือดค่ะเลือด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  ขอแกะก่อนเพิ่มด่าข่อย กินให้เบิ่งแซ่บๆเนี่ย ปากบีบปากเบี้ยวยังพูดปากเบี้ยวคือเก่าเลยจ้ะ เลือดใส่แต่เอาตกใส่ละ ตกใส่ละ ตกใส่กระตุกรถจะอาหารบ่พอ ดูกันจะๆนะจ๊ะดูกันจะๆเลือดจะมันจะใส่น้ำเห็นบ่ น้ำต้มยำเห็นบ่ พี่น้องเลย น้ำต้มยำนะคะน้ำต้มยำมองเห็นบ่ล่ะ มองเห็นบ่ใส่ปากก่อนยังขี่ทรายเด้ มือขี่ทรายกับบังกล้องเด้ นี่ด่าข่อยเด้หักข่อยไว้ คุณน่ะอู้พี่น้องเอ้ย แซ่บ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เลิศสมัยกัน แซ่บ บอกได้คำเดียวแซ่บ ฟินมาก คือแซ่บ แซ่บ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  สุดยอดเลย มากินเม็ดมา มันติดติดเนี่ยมา เลือดสิแม่แต่เลยพี่น้องเอ้ย เลือดแบบที่โต งานนี้ได้รับตากินน้ำแซ่บค่ะ ฟินมาก น้ำของสลัด เลิศพี่น้อง เลิศสมันแต่ง มาอีกออกมาอีกออกมาอีกหัวหน้าอู้พี่น้องหัวหน้าจิ้มน้ำจิ้มเนี่ยบาดทีนี้เห็นบ่ จิ้มน้ำจิ้มนะคะ เลิศ น้ำจิ้มก่อนสุดยอดเลย น้ำจิ้มน้ำจิ้ม เห็นบ่ ออกมาออกมามา ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มไปเลยมันหวาน หวานหวานปู หวานค่ะหวานเปรี้ยวเลย น้อยๆนี่ว่าทิมนี้ไว้แค่ เนาะ พี่น้องเอ้ย มันน่ะเลิศตัวน่ะ แกะพวกเจ้าเบิ่ง มันน่ะเลิศนะคะมันน่ะเลิศ เลิศสิมันแต่งเลย หม้อหนึ่งคอยเนี่ยหม้อใหญ่ หนึ่งสะใจขนาดเลย หนึ่งปูหนึ่งไอ้เนี่ย หนึ่งปูยักษ์เนี่ยพร้อมกันเลยเนี่ยเห็นบ่ หนึ่งพร้อมกันเลย มันหม้อใหญ่ไงมันได้สะใจมันหนึ่งได้หลายไง ก็ต้องไปหนึ่งเทียละเทียสองเทียเอาใส่เทียเดียว แล้วเลยพี่น้องเพิ่นน่ะโอ้พี่น้องพวกเจ้าเบิ่งดู เหนียวนะอายขึ้นหวนหวน น้ำต้มยำนะคะน้ำต้มยำ แซ่บ สด พวกนี้สดค่ะ ไปซื้อมาดินแนวๆไหม ซื้อมาดินแนวๆแนวๆเลยนะ สิบอกให้ หน่อย ก็สมันแต่10 นิ้วเลยเด้อจ้าเด้อ10 นิ้วเลย10 นิ้วกับพนมเลย โอ้แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บเข้าไปถึงสวง อย่างนี้นะคะออกมาไหมออกมาไหม ออกมาออกมาเลยนั่นนั่นนั่นอียา เลิศสมันแต่เลยพุทธะ อายขึ้นหวนหวน แซ่บ เป็นน้ำเป็นน้ำ ว่าปูกับมีหนามเนาะพอกันนี่ เป็นน้ำพี่น้อง ออกมาไหม ปุ่นอ่ะ เห็นปะ เลิศ ปูปากมือข่อยจ้ะปากมือนางงามที่แปดมงกุฎ มาละมาละโอ้ออกมาบ่หมดจ้อย มีตัดได้ปะเถอะออกมาบ่หมด ปากมือจะกองกันละ แซ่บไปน้องแซ่บแซ่บ มันหวาน บ่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็ได้บ่ต้องจิ้มน้ำซุปก็ได้โอ้มันหวานค่ะ เนื้อแม่ เนื้อมันแน่นเนื้อมันแบบ รสมันแจ่มเลยเนื้อมันอ่ะ คุณอันนี้น้อยก็ออกมาเห็นปะเดี๋ยวเข้าปากเลยนกประเจ้าเบิ่งเห็นปะ เป็นนี่มันเนี่ย แซ่บ มันเลิศนะคะเอาไหนก่อน เอานี่ก่อนอ่ะ นี่ก่อนนะเจี๊ยบ เอาทั้งไหนก่อนล่ะเอาทั้งนี้ก่อนเอา นี่เอาทั้งนี้ก่อน ไก่ตัด เป็นไก่ไหม โอ้มันออกมามันเนื้อมันปะล่ะ เจ้าเบิ่ง มองเห็นชัดปะจ้าพี่น้องสุขุสุขุ บู๊ย กระสะออนเนื้อปู ซื้อมากินนะพี่น้องเด้อก็สั่งเป็นโตอยู่นี่ปู